ตอนนี้ตำรวจทางสมุทรสงครามคือตำรวจบางคนทีเนี่ยเขาก็มีการตรวจสอบระบบป้องกันสัญญาณเตือนภัยบ้านผู้สูงอายุเกือบ50 หลังนะคะ หวังว่าจะป้องกันหรือว่ามีการช่วยให้โจรข่มขืนนั้นได้ไม่กลับมาก่อเหตุได้นะคะ เราไปดูรายละเอียดกันค่ะ ตำรวจภูธรอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามก็นำกำลังตำรวจเยี่ยมบ้านกลุ่มเสี่ยงที่เป็นหญิงสูงอายุโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลบางยี่รงตำบลบ้านปราโมทและตำบลบางคนทีที่คนร้ายเคยก่อเหตุข่มขืนหญิงสูงวัยเพื่อวางแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามซึ่งมีหญิงสูงวัยถูกก่อเหตุข่มขืนรวม4รายในปี 2555 และมีจำนวนนี้เสียชีวิต1รายด้วยนะคะ ทั้งนี้ค่ะหลังข่าวฆาตกรวิกฤตรายนี้กลับมาก่อเหตุอาละวาดอีกครั้งหนึ่งตำรวจก็เกรงว่าคนร้ายอาจจะย้อนกลับมาก่อเหตุในพื้นที่จึงจัดกำลังสายตรวจออกตรวจสอบสัญญาณไซเรนเตือนภัยที่ทางท้องที่เคยนำไปติดไว้ตามบ้านผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงประมาณ50หลังคาเรือนในพื้นที่เสี่ยง6ตำบลก็คือตำบลบางยี่รงบ้านปราโมทบางคนทีบางนกแขวกบางพรมและตำบลยายแพงจากนั้นก็ได้ไปเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุที่ถูกข่มขืนทั้ง4รายโดยพบว่ายังอยู่ในพื้นที่เพียงแค่รายเดียวส่วนที่เหลือนั้นได้ย้ายออกไปหมดแล้วด้วยค่ะ
ครับก็มีเสียงสัมภาษณ์กรณีที่มีผู้สื่อข่าวไปถามประชาชนในพื้นที่โดยหญิงชราเนี่ยส่วนหนึ่งลูกๆก็อยากจะให้มาอยู่กับครอบครัวนอกพื้นที่นะฮะแต่ว่าส่วนหนึ่งก็บอกว่าก็ห่วงคือเข้าใจว่าคนชราเนี่ยก็รักบ้านห่วงบ้านนะครับแต่ก็พอมีวิธีแบบนี้ก็อุ่นใจหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
และอีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านของโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรศิรินะครับก็บอกว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ตั้งรางวัลนำจับคนร้ายที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายและข่มขืนหญิงชราต่อเนื่อง10 คดีนะครับตั้งแต่ปี 2553 นะครับในเขตพื้นที่สมุทรสงครามสมุทรสาครและก็นครปฐมเป็นจำนวนเงิน 100,000 บาทนะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนเงินรางวัลจากผู้หวังดีนะครับดังนั้นหากว่าประชาชนรายใดที่มีข้อมูลเบาะแสคนร้ายก็ ที่จะสามารถนำไปสู่การจับกลุ่มได้นะครับก็สามารถแจ้งได้ที่สายด่วน 191 นะครับหรือว่า 1599 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ